สวัสดีจ้า มา ก็มีไก่ย่างเนี่ยมีไก่ย่างก็มีนะ ลองดูนะ ค่ะ ไก่ย่างเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นตลาดหน้าพระรูป นะคะ เนี่ยจะมีพระรูปอยู่ด้านหน้าเป็นตลาดเล็กๆที่อยู่รังสิต นะคะมาหาอะไรกินกันนั่นเองนะคะ เนี่ย ค่ะเนี่ยมีผักแล้วก็ผลไม้ ลองดูเพิ่มเติมนะว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยเดี๋ยวเราไปหาซื้อ อะไรกินกันนะคะ เนี่ยตลาด เยอะแยะ เนี่ย ตลาดพระรูปคลอง 2อันนี้รูปพระบรมฉายาลักษณ์ของ ในหลวงรัชกาลที่ 9เพราะว่าวันนี้เป็นวันพ่อ เนี่ย มีลูกชิ้น เนี่ย แล้วเราก็ลองดูตลาด เนี่ยมีส้มด้วยอ่ะ ส้มก็มีนะคะ เนี่ย นี่ก็มีเมนูต้มไก่ต้มน้ำ ไก่ใต้น้ำ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆไก่ใต้น้ำ แล้วก็ มีพวกข้าวแกงอะไรต่างๆเนี่ยมีคนละครึ่งด้วยนะ เป็นร้านอาหารแบบอีสานอีสานอย่างเงี้ย มาหาซื้ออะไรกินกันดีกว่า เนี่ยยังเปิดอยู่นะช่วงเนี้ยกลางคืน เนี่ย ตลาดคลองพระรูป มีหมดเลยนะคะ <laughs> ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะค่ะ นี่ไง อะไรนะคะ
ตอนนี้ของมันเหลือน้อย
อ๋อจ้ะไม่เป็นไรค่ะนะนี่ไงมีสลัดนะสลัดโล เป็นผักสด <laughs> ขอบคุณค่ะ นะคะ เนี่ย แล้วก็ลองดูเนี่ยมีพวก อันนี้เป็นของสดของแห้งของอะไรแบบนี้มีไข่เป็ดไข่ไก่อุ้ยเดี๋ยวนี้เบอร์320แล้วนะ ไข่เป็ดไข่ไก่ต้องดูจำนวนเบอร์อ่ะ จำนวนเบอร์ อันนี้ก็มีอุปกรณ์พวกคริสต์มาสนะคะ เนี่ยใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วอะลองไปหาซื้ออะไรแล้วก็ไปติด ที่บ้านเรา นะคะ อารมณ์เป็นตลาดแบบเก่าแก่เดอะๆอะที่แบบน่าสนใจอะ บีบี้อะเป็นคนที่ชอบเดินตลาด นะคะ ซื้อกุยช่าย มีกุยช่ายด้วย นะคะ กุยช่ายเท่าไหร่คะ เอา2ชิ้นค่ะ เดี๋ยวซื้อกุ้ยช่าย อะไรนะคะ ไม่ขอแยกนะคะพี่ขอแยก โอ <chuckles> เคค่ะนี่นะคะ เนี่ยบีบี้ได้กุ้ยช่ายชอบกินกุ้ยช่าย ฮ่าฮ่าปลานึ่งก็มีนะเธอสดๆร้อนๆเลยปลานึ่ง นะคะ เนี่ย มีทุกอย่างเลยมีหลายอย่างเลยกับข้าวมากมาย นะคะ เนี่ยหัวหมูพะโล้ก็มีนะ ลองหาซื้ออะไรกลับไปกิน นะคะ อ๋อ โดนัทก็มีอ่ะ อุ้ยพิซซ่าน่ากินมาก พิซซ่าน่ากินมากเลยอ่ะ มีคนละครึ่งด้วยเนาะ ยำแหนมข้าวทอด อันนี้ก็จะเป็นพวกยำแหนมข้าวทอดนะคะ จ้าจ้า <chuckles> บะหมี่ น่ากิน ลอง อันนี้เป็นพวกข้าวแกงข้าวราดแกง50 บาทเองมี50กับ40ลอดช่อง มีตับ นะคะเดินไปต่อได้ขนมจีนน้ำยาป่าก็น่ากินมาก ออกมาจากงานอ้ำๆแล้วเข้ามาต่อที่ตรงนี้นะ ตลาด เนี่ย มีขาหมูด้วย เนี่ย มีซูชิก็มี เกี๊ยวซ่าร้อนๆ ไส้กรอกอีสาน เนี่ยมีแบบเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยว ไม้ละ15 บาทเอง อันนี้มีเป็ดพะโล้แล้วก็มีไก่ต้มน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวบีบี้ขอถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหาซื้ออะไรกิน เพราะว่าจริงๆอ่ะเมื่อกี้บีบี้ก็ซื้อไปแล้วนะหาซื้อกินหมดทุกอย่างเพราะว่า ไม่มีคนช่วยถือไงโอเคก็มีประมาณนี้นะตลาดพระบรูปโอ้26 ปีแล้วนะที่เนี่ยตลาดพระบรูป นะคะตลาดพระรูปตลาดพระรูปคลอง2รังสิต เนี่ย เปิดทุกวันทั้งคืนเลยเนี่ยมีน้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ด้วย โอเคมีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะตลาด พระบรมรูป ที่นี่เปิดทุกวันเลยไหมคะพี่
ขายทุกวันจ้า
ขายทุกวันถึงกี่ทุ่มคะหรือขายทั้งคืนเลยคะ ถึง3 ทุ่มก็ปิดแล้วเนาะ
ใช่จ้า
จะ มาได้นะเขาขายทุกวันเลยเช้าถึง3 ทุ่มก็ปิดแล้ว
ค่ะขายทุกวันจ้า
ค่ะ จ้า นะเขาขายทุกวันเลยขอบคุณนะคะค่ะ นะประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครแบบอยู่แถวนี้ก็มาหาซื้ออะไรกินได้จนถึง3 ทุ่ม นี่มีหมูทอดอากูด้วย หมูทอดแบบเสียบไม้ เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่เราซื้อเยอะแล้วนะ ก็มีประมาณนี้แหละทุกคน มีซอย1ซอย2หลายๆอย่างนะคะของสด แล้วก็ผักผลไม้ต่างๆแล้วก็มีปลากระพงอะไรอย่างเงี้ยเอาไปทำกับข้าวกินอย่างเงี้ยก็พอทำได้นะคะ นั่นแหละ แล้วก็มีหมู หมาไม่มีมีแต่หมู <laughs> ประมาณนี้นะ อุ๊ยฉันชอบไก่มากเลยอะไก่บ้าน ตัวละ180แล้วก็ทะเล เนี่ย ขั้นต่ำ20 บาท เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยมีคนละครึ่งนะเพื่อนๆ ใครใช้คนละใครมีสิทธิ์คนละครึ่งก็สบายประมาณนี้แหละ เนี่ย โอเคนะคะตรงนี้ก็เป็นตลาดพระบรมรูปนะคะ น่าจะเป็น ที่ส่วน ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์หรือเปล่าเพราะว่าเห็นพระบรมฉายาลักษณ์นะคะตรงนี้ก็คือคาถาบูชาพ่อ ร5นะคะก็ มากราบไหว้สักการะบูชาได้โอเคค่ะเดี๋ยวบีบี้ก็ต้องขอปิด คลิปกันเพียงเท่านี้นะคะสำหรับตลาดพระบรมรูปนะคะ เนี่ยก็มีประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันนะคะบีบี้ก็ต้องกลับบ้านแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไว้เจอกันนะคะ